เสียงที่ดังมาจากล้อหลังนะครับของ All New Fortuner นะครับ เป็นเสียงของบูชหูโช้คล่างมันแตกนะครับ รถคันนี้ใส่โช้คแต่งมานะครับคู่นี้ก็ครึ่งแสนนะครับแต่ว่าตัวของบูช ของ โช้คอัพหลังเนี่ย ทำไมมันถึงแตกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับว่า บูชเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่ ใช้สำหรับโช้ค สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้ ผมจะมารีวิวแก้ปัญหา บูชหูโช้คล่างนะครับของ All New Fortuner นะครับตัวนี้เป็น โช้คซิ่งนะฮะหรือว่าโช้คแต่งนะครับ ราคาก็ อย่างที่ผมบอกไว้นะคู่นี้ก็ประมาณ ครึ่งแสนได้นะครับแต่เมื่อใช้ไป ประมาณ3ปีนะรถคันนี้ ได้ข้อมูลจากเจ้าของรถนะ3ปีนะแล้วก็มีเสียงดัง ที่ท้ายรถนะครับ ซึ่งผมก็ เช็คแล้วก็เห็นว่ามันเป็นที่ตัว บูชหูโช้คเนี่ยมันแตก บูชหูโช้คของตัว โช้คซิ่งเนี่ยมันเป็น บูชที่ เขาเรียกว่าเป็นบูชแบบยูริเทนนะครับซึ่ง ตัวของยูริเทนเนี่ยเมื่อใช้ไป สักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะมีการ เสื่อมสภาพของตัวยูริเทนนะครับมันก็จะยุ่ยยุ่ยเหมือนโฟมเลยนะครับ มันผิดกับตัวของบูช เดิมติดรถที่เป็นบูชยางนะครับ ถ้าเป็นโช้ค เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ มันจะเป็น บูชยางที่ใช้ประกบกันนะเป็นบูช taper นะครับตัวนี้เป็นบูชแบบอัดเข้ามานะครับเป็นบูชแบบกลมแล้วก็อัดเข้ามาจะมี ตัวของร่องที่มันล็อกตัวบูชยูริเทนไว้นะครับ ในตัวของบูชยูริเทนเนี่ยเมื่อใช้ไป สักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดการเสื่อมสภาพของมันนะครับแล้วทำให้ ตัวของ หูโช้คเนี่ยมันไปกระทบกับตัวของแกนที่ยึดของหูโช้คนะครับมันก็จะเกิดเสียงดังขึ้นนะครับผม ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะทำความเสียหายให้กับ ตัวหูยึด โช้ค หลังได้นะครับแล้วก็ทำความเสียหายให้กับ หูโช้คของโช้คนะครับ ซึ่งมันจะทำให้มัน เกิดเป็นวงรีได้นะครับแล้วก็ทำให้แกนที่ยึด หูโช้คเนี่ยเสียหายมากนะครับฉะนั้นถ้ามีเสียงดังนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คแต่งหรือว่าโช้ค standard นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถ SUV นะครับถ้ามีเสียงดัง ก็ควรจะจัดการเปลี่ยนนะครับ ยางหูโช้คให้มันเรียบร้อยนะครับอย่า ให้มันเกิดเสียงดัง เป็นระยะเวลาที่นานเกินไปนะครับมันจะทำให้ เกิดความเสียหายได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่านะฮะรายละเอียดว่า บูชหูโช้คเนี่ยถ้าเป็น standard เนี่ยมันจะเป็นบูชยางนะครับบูชยางคือบูชที่ ติดรถมาแทบจะ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนโช้คให้มัน เพิ่มสมรรถนะให้มันดีขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ดังหลายๆแบรนด์นะฮะหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบมายังไงบางยี่ห้อเขาก็จะมี sub tank มา คันนี้ไม่มี sub tank นะครับผมจะแยกออกมาเป็น3หัวข้อนะครับ บูชแบบยางก็คือติดรถ standard นะครับและแบบยูริเทนนะก็คืออยู่ในภาพนี้นะฮะ ที่กำลังโชว์ให้เห็นนะครับก็คือแบบยูริเทนนะครับมันมีอาการเปื่อยยุ่ยนะครับ เมื่อใช้ ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้ายูริเทนเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ยูริเทนเนี่ยมันจะมีข้อดีของมันก็คือมันมีความ เขาเรียกว่ามันหนึบกว่านะเอาประมาณนั้นนะครับ คือคุณภาพของตัวยูริเทนมันต้องดีกว่ายางอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ารถคันนี้มันมี อายุแค่3ปีเอง นะจริงๆยูริเทนมันมี ความคงทนกว่ายางเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 เท่านะครับ ผมเคยใช้ หรือว่าเคยเปลี่ยนนะเปลี่ยน ตัว ยางแท่นเครื่องที่เป็นยูริเทนเลยนะฮะ ซึ่งมีราคาแพงมากนะครับมัน ใช้สำหรับรถที่มีแรงม้าสูงๆนะครับแล้วก็มีการ ออกตัวที่รุนแรงนะครับตัวยางแท่นเครื่องที่เป็นยางธรรมดาเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะ หยุดการกระชากของเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูงๆได้นะครับเช่นเดียวกันกับโช้คอัพนะครับถ้าเป็นยูริเทนเนี่ยถ้ามีการกระแทก หรือว่ามีการ bump ของรถหรือว่ามีการตกถนน ตกหลุมนะฮะ รอยต่อถนนนะ ตัวของโช้คอัพที่มี ยางแบบยูริเทนเนี่ยมันจะซับ การทำงาน ของ บูชหูโช้คได้ดีกว่าตัวของยางนะครับตัวของยางเนี่ยมันจะเกิดการโย้ของยางนะเวลาเราบั๊ม รถแรงๆเนี่ยมันจะเกิดการโย้ บางครั้งมันถึงขนาดที่ยางอาจจะฉีกเสียหายได้นะครับแต่ของยูริเทนเนี่ย มันจะคงสภาพ ของตัวยูริเทนไว้นะครับเพราะว่ามันเป็น ยางที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ มันจะมี การยืดหยุ่นที่สูงกว่านะครับแต่ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมัน ถึงเละแบบนี้หนึ่งนะ อาจจะเป็นเพราะว่าโช้คเนี่ยที่เป็นโช้ค แต่งนะมาจาก เมืองนอกนะครับมาจากประเทศนอกนะครับ ไม่ใช่มาจากเมืองไทยนะเขาอาจจะเก็บไม่นานนะครับ แล้วก็มาใช้งานเนี่ยมันก็เลย เปื่อยยุ่ยแบบนี้นะอันนี้เราคิดถึงแง่ดีไว้นะเราอย่าไปบอกว่าสินค้าเขาไม่ดีนะครับเพราะว่าราคาค่าตัวในการเปลี่ยนเขา ครึ่งแสนเลยนะครับส่วนในแบบที่3นะแบบที่3เนี่ยก็คือแบบ ball joint นะฮะ ball joint นะ เป็นลูก ball joint เนี่ย ผมไม่มีรูปนะแต่ว่า ผมเคยใช้อยู่นะเคยใช้ตัวนี้ ใช้สำหรับ รถที่ ปรับแต่งเครื่องยนต์มาแรงๆแล้วก็มีการปรับแต่งของมุมล้อนะส่วนมากบอยจอยเนี่ยจะใช้ บูชหูโช้คตัวบนนะที่อยู่ด้านหน้านะ ตัวด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งมุมล้อได้ เป็น negative กับ positive ได้นะก็หรือว่าเป็นบวกกับเป็นลบนะตาม คลิปถ้าติดตามผมมาก็จะเห็นที่ผม ทำเป็นรูปว่ามันเป็นมุมบวกหรือมุมลบเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้มัน เป็นบวกเป็นลบได้นะแล้วก็มีความ ให้ตัว ที่ดีกว่านะแล้วก็ มันกระชับกว่าเพราะว่า มันเป็นบอยจอยนะฮะ บอยจอยก็เหมือนกับเป็นลูกหมากอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็เป็น ลักษณะการทำงานคล้ายๆกับลูกหมากนะครับฉะนั้น ตัวของบูทเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อย่างที่ เขาใช้กันนะครับก็คือแบบยางก็คือแบบ standard แบบที่2ก็คือดีขึ้นมาหน่อยก็คือแบบยูริเทนนะแบบที่3ก็คือแบบ ball joint นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะให้เหมาะสมกับ รถที่เราใช้งานอยู่นะครับผม เห็นไหมครับมันเปื่อยยุ่ยออกมาเลยนะครับ ขั้นตอนในการ เปลี่ยนใส่ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นบูชยางเลยนะครับเพราะว่าบูชของยูริเทนเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็มีราคาที่แพงกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เปลี่ยนนะอันนี้เดี๋ยวผมแปลง เป็นบูชยางเข้ามาประกบใส่นะผมก็ใช้บูชยางของตัว All New Fortuner นะฮะแล้วก็เอามาทำมาตกแต่งนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับขนาดของรูของหูโชคล่างนะครับแล้วทำการเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ผมแปลงอยู่แล้วนะครับผมไม่ค่อยจะใช้แบบของเดิมๆนะเพราะของเดิมๆเนี่ย ส่วนมากจะ มาทั้งอันเลยมาทั้งโชคเลยนะเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะครับ ผมดูจากแนวของตัวหูโชคแล้วเนี่ยมันเป็นแบบ ต้องอัดเข้ามานะต้องอัดเข้ามาฉะนั้น ถ้าแปลงเป็นบูทแบบบูทเหล็กเนี่ย มันก็จะหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า รูในกับรูนอกเนี่ยมัน มีความกว้างที่น้อยกว่านะหรือว่า มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับฉะนั้นบูทเหล็กเนี่ยมันจะหายากฉะนั้นก็เลยต้องเอาบูทยาง มาแปลงใส่บูทยางก็ใช้ได้นะใช้ได้เหมือนกับรถ ทั่วไปนะครับนี่คือการแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มันหาเทียบบูทเหล็กไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าขนาดมัน มีขนาดที่เล็กกว่านะ ฉะนั้นก็เพื่อนๆที่ใช้รถนะฮะก็ลองดูนะครับว่ามีเสียงดัง ที่ล้อหลังเนี่ยดังแบบไหนนะถ้าดังแบบนี้ก็ลองดูบูชหูโชคล่างดูนะแล้วก็บูชหูโชคบนนะครับ ตัวบนเนี่ยจะเป็นยางหูโชคนะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับก็เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ออกความคิดเห็นใต้คลิปมาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม